การแสดงของคณะผ้าป่านะครับจากชลบุรีครับ
ยามตะวันยอแสงถึงหน้าแล้งเมื่อตอนยำค่ำ ก็มาขับขานตลกสนาน
เอารับกำลังใจก่อนเนาะ
ประเพณีมีมา
จะได้มีกำลังใจครับแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับชื่นชมชื่นชมเนาะเยี่ยมมากเลยนะครับชุดการแสดงนำมาฝากพี่น้อง บ้านแพทย์ของเรานะครับก็ หลายๆท่านได้บันทึกภาพไปแล้วเดี๋ยวก็แชร์ต่อๆกันไปก็แล้วกันนะครับ อ้าวเดี๋ยวไว้รอรอบสองนะครับ <laughs> ชมการแสดงต่อเลยนะครับ
ยามตะวันยอแสงถึงหน้าแล้งเมื่อตอนยำค่ำ ก็มาขับขานตลกสนานเกี้ยวสาวไตดำประเพณีมีมานานนมหมู่เฮาชื่นชมเป็นวัฒนธรรม สวยจริงนะไม่ยอดประตูเอ้ยมาหาคู่ที่ไหนวงรำเอ้ยมาหาคู่ที่ไหนวงรำ ยามเมื่อเดือนแจ่มฟ้าส่องแสงมาบ้านนาชื่นช่ำผู้สาวเจ้าลุงทอผ้าหยอกเย้าเฮฮากระเช้าใจดำตั้งข้าวเมามะพร้าวห่อมามาคิดขนตาที่จะมาช่วยกันข้าวเมาหวานน่าทานเหลือใจเจ้ายาแหนงนายผู้บ่าวไตดำเจ้ายาแหนงนายผู้บ่าวไตดำ
ข้าวเมาจานเดียวมันจะเปรี้ยวหรือมันจะหวานกินแต่เนื้อเหลือแต่จานกินแต่เนื้อเหลือแต่จานข้าวเมาจะหวานมีเฮาจานเดียวข้าวเมาจะหวานมีเฮาจานเดียว
โอ้ใจดำเฮานี่ลายห้อยพี่เจ้านี่บุญธรรม ผู้จักหักสามัคคีเบิ้นห้าจุดที่ได้มีมาฟ้อนรำไม่มาเที่ยวคนเดียวเดียวได้ได้คู่ฝันใจได้คงหายรักคำ สอนแคนเล่นแตรเล่นแตรสวยจริงนะแม่ผู้สาวใต้ดำสวยจริงนะแม่ผู้สาวใต้ดำ
แลแลแล ฉันแลก็ไม่สมหวัง คู่มักฉันมาหรือยัง คู่มักฉันมาหรือยังมาบอกฉันว่าฉันต้องตาแลมาบอกฉันว่าฉันต้องตาแล
โอ้ใจดำเฮา นี้หลายร้อยปีเจ้านี้ลืมคำผู้จักมักสามัคคีเบอร์ห้าทุกปีจะมีมาฟ้อนรำเคยมาเที่ยวคนเดียวเดียวได้ได้คู่ขวัญใจไปของหายละคำสอนแคนเล่นแตะเล่นแตะสวยจริงนะแม่ผู้สาวไตดำสวยจริงนะแม่ผู้สาวไตดำ
แลแลแล ฉันแลก็ไม่สมหวัง คู่มักฉันมาหรือยัง คู่มักฉันมาหรือยังมาบอกฉันบ้างฉันตั้งตาแลมาบอกฉันบ้างฉันตั้งตาแล
ปรบมือดังๆให้กับผู้แสดงนะครับไทยดำรำแคนนะครับในชุดที่สองเนาะครับก็เมื่อกี้เห็นพวงมาลัยเคลื่อนไหวอยู่ด้านหน้า <laughs> เออ เจ้าภาพนะครับขอต้อนรับขอต้อนรับเนาะเอาเชิญครับกับคุณถาปนพงศ์คุณหมอบอยนะครับ ครับก็ เดี๋ยวถ้าหากว่าพี่น้องนะครับมาทีหลังเนาะอาจจะไม่ได้ชมการแสดงนะครับสองชุดที่ผ่านไปพอดีบังเอิญนะครับช่างไฟ อยู่นอกพื้นที่นะครับเพิ่งจะมาเดินทางมาถึงเดี๋ยวเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างไฟจัดระบบใหม่
งามงามค่ะ
อ๋อ พ่อแหวงพ่อแหวงมาหมอบอยมาบันทึกภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะครับกับผู้แสดงนะครับ <laughs> น้ำจิ้มขอบคุณครับ เอาติดหางเลขกับเขาด้วยนะครับ <laughs>
มันไม่เห็นหน้ากันเนี่ยถ้าติดมุมนี้
อาจจะ เดี๋ยวจะให้ ครับฝ่ายเทคนิคนะครับปรับปรุงแสงนะครับเดี๋ยวบางทีเราอาจจะได้รบกวนชุดการแสดงอีกสักรอบ